เอ่อที่ด้านหน้าของเราคือธัมเมกขสถุปโยม สถานที่ แสดงธรรม แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า ธัมมจักร ธัมมจักรกัปปวัตตนสูตร คือ เออบังกล้องอีกต่างหาก ในอ่า เอาไปแล้วไปแล้วถุงไปแล้ว เออ หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จมาเสด็จมา เออเสด็จมาก็ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้ เออใส่นี่โยมสมาคุมมันหนาว <laughs> โยมถวายเมื่อกี้นี้ก็ใส่เลย โยมจะได้บุญ บุญใส่ได้บุญนะโยมนี่แหละดวงตาเห็นธรรม เห็นพระหนาวแล้วทำเลย <laughs> เห็นพระหนาวทำเลย หลังจากที่ หลังจากที่ พุทธองค์ได้มา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็นั่งนั่งเงี้ยพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมจักร ในเนื้อหาธรรมจักรนะโยมมีอยู่สามประการ สามประการประการที่หนึ่งคือ อัตตกิลมัฏฐานุโยค พุทธเจ้าทรมานร่างกายทุกอย่างไม่สำเร็จ พุทธเจ้าว่าอย่าไปทำ อย่าไปทำประการที่สองคือสุขันธิกานุโยค การหมกมุ่นใน ในกามเนี่ย พุทธเจ้าอยู่ฆราวาสเนี่ยยี่สิบเก้าปี ไปไหนไม่ได้ วันที่ออกไป คือวันที่ดวงตาเห็นธรรม ไปชมสวนกลับมาเขาบอกว่า ลูกเกิดขึ้นจึงปอุทานว่าลาหุลัง โอ้ บ่วงเกิดขึ้นแล้วหนอ ลาหูลาหูเนี่ยแปลลาหูลังแปลว่าบ่วงเกิดขึ้น กลางคืนมาออกบวชครับ ครับออกบวชเลยครับ เออ ประวัติมันเยอะเลยไม่เล่า <laughs> เสร็จแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่จบ เสร็จแล้วพระองค์ก็บอกว่าการติดในสุขนะโยม ติดในสุขเนี่ยมัน มันไม่มีทางออก หาทางออกทั้งที่บ้านเรานี่มีกี่ประตูครับแต่เราออกไม่ได้ ออกไม่ได้ เออ มันติดครับ ติดลูกติดหลานติดหมาติดแมวอะไรก็ไม่รู้ มีโยมคนหนึ่ง มีหมาตัวน้อยๆนะเท่าเท่าไอ้เท่าแขนนะครับมันพันอะไรไม่รู้ใส่ตะกร้ามาใส่เสื้อแมนยูด้วยนะ หมาแกตาย โทรมาหาอาจารย์หมาอีฉันตายทำไง แล้วก็ด้วยความจิต ที่เรานั่นก็บอกว่าทำบุญให้เขา ทำบุญให้เขาไปเขาก็จะได้บุญเออเขาจะไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นอะไร เขาก็ทำครับตอนเช้ามามามาทำสังฆทาน แล้วก็เงินใส่ซองมาพันหนึ่ง ทำบุญเสร็จอุทิศเสร็จโยมกลับไปแต่เปิดอาตมาเปิดดู มีแต่อาหารหมา เขาไม่ได้คิดถึงพระเลยนะ ก็ทำบุญให้หมาไม่ทำบุญให้พระ ก็ถูกไงก็บอกมันถูก <laughs> ก็มันถูกไงที่พูดเนี่ยพวกเขาเขาคิดถูก แต่ว่าน่าจะเผื่อพระบ้าง <laughs> เออ นั่นก็คืออย่าไปติดในในส่วนเหล่านี้นะครับก็อะไรที่เรานั้นก็ควรคิดให้มันรอบคอบ แล้วก็ อ่าเส้นทางที่พระเจ้าบอกที่เราควรปฏิบัติคือ มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญา ส่วนสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวเป็นตัวศีล สัมมาวายาโมสัมมาสติสมาธิ เป็นตัวตั้งมั่นเออเป็นตัวเป็นตัวตั้งมั่นครับ ปัญญาศีลสมาธิ เฉพาะตรงนี้นะครับเฉพาะตรงนี้ แต่ที่อื่นเขาจะเอา อ่าศีลสมาธิปัญญาอ่าแต่ที่ตรงนี้ ปัญญาศีลสมาธิครับ อ่า ดังนั้นเราได้มานะครับ เส้นทางที่จะไปพระนิพพาน ก็คือเส้นนี้เส้นเดียวอ่า สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือความเห็นชอบชอบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดมาธรรมะคุณงามความดีทำพระพุทธเจ้ามีจริงธรรมะมีจริง ทำดีย่อมได้ผลดีครับ ถ้าเราคิดดีทำดีแล้วเนี่ย สมองเราก็จะ หลับ ฝันก็ไม่ฝันร้าย ตายไปก็ไปสู่สุคติครับ อันนี้ก็คือคิดคิดดีทำดี ส่วนสัมมาวาจาวาจาดี เป็นวาจาที่เป็นปิยะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันจะทำให้ ระคายหูคนอื่น สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบครับ อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าไปฆ่าโอ้ยตัวใหญ่ๆนะจ๊ะเอานี้เลยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ มันเป็นกรรมครับโยมอย่าไปกรรมเลย ถ้าเรามีปัญญาแล้วเนี่ย เราต้องรู้ว่าเหตุผลที่กลับมาหาเรา คือเรารู้ว่ามันผลมันจะตีกลับมาเราอย่าทำ แต่สิ่งที่มันข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นเป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยเราทำได้ แต่ อย่าไปฆ่าสัตว์ เรามีปัญญาครับปลาตายมีเยอะ ปลาตายเยอะสิ่งนี้เยอะเราไปไปนั่นมาทำได้ครับ อันนั้นวัตถุทานจึงสำคัญ จิตขณะให้ก็สำคัญให้บริสุทธิ์ผู้รับทานก็บริสุทธิ์ ก็จะได้รับ ส่วนสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบ ก็เหมือนกันนะครับเราก็ทำให้มัน ไม่ไปผิดศีลผิดธรรม ส่วนสัมมาวายาโมพยายามชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบ สิ่งใดที่มันประกอบด้วยธรรม สุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนั้นนำสุขมาให้ สมมุติว่าเราอยากได้ทำบุญทุกวันนะโยมแล้วก็ป๋องมา ป๋องกาแฟก็ได้ป๋องอะไรก็ได้ครับ ข้าพเจ้านางนั้นนางนี้จะทำบุญ เอาไปหยอดกระปุกไว้เลย ห้าบาทก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้ร้อยบาทก็ได้ ข้าพเจ้านางนั้นนางนี้จะรักษาศีลห้านาทีสิบนาทีให้ไม่ได้ทุกวัน ข้าพเจ้านางนั้นนางนี้จะนั่งสมาธิห้านาทีสิบนาที พอสิ้นปีโยมไปเปิดโยมจะร้องห้าห้าห้า เพราะมีแต่เหรียญห้า แล้วก็เอาเงินส่วนนี้ครับ ไปทำบุญครับไปทำบุญทำกุศล คือบุญเราได้ทุกวัน เราได้ได้บุญทุกวัน แต่นั้นเรามาแล้วอ้าวจะได้บูชานี่เป็นพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านในแต่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ มาตั้งไว้นะอิมินาสการเรนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา พระบรมสารีริกธาตุ ในธัมเมกขสถุป ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัต วมนุสสานังบุตโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส ปนายิโกปัจ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน ญายปฏิปัน วกสังโฆ มีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุก เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญ กรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติอิมาหังพันเตภควา ตุมหากัง อัตตภาวัง ปริชัชชามิ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพุทธเจ้า ขอมอบกาย ถวายชีวิตนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้า จักตั้งใจศึกษา ตั้งใจปฏิบัติ ตามคำสั่งสอน ของพุทธองค์ ด้วยการเจริญจิตภาวนา ณ การบัดนี้เทิน ต่อไปทุกท่านได้ปฏิบัติ เราได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้ามากที่สุดครับ เพราะด้านในนี้ เป็นมีพระบรมสารีริกธาตุที่พระเจ้าอโศกมหาราช สร้างธัมเมกสถูป สถูปที่เห็นธรรม แล้วเก็บไปไว้ ในธัมเมกสถูปนี้ให้เราได้บูชา ให้เราได้ธาตุแท้ ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในทุกสถานในการทุกเมื่อ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านตั้งใจ